สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปชุด3ตัวบน2ตัวบนแล้วก็ แก้2ตัวล่างของรัฐบาลนะ แก้2ตัวล่างของรัฐบาล ทั้งเลขวิ่งแล้วก็เลข อีก 2-3 ชุดนะฮะเพราะว่า มันหลงทำเลขดับแล้วมันหลงไป ข้ามไปสูตรหนึ่งพอทำแล้วมันเกิด ดับ เลขตัวนั้นดับตรงกับเลขวิ่งนะ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขด้วย ทีนี้ก็ ข่าวที่แล้วก็ลงไอ้ชุดดับไปแล้วนะฮะชุดดับล่าง ฮานอยเมื่อวานทุกวันนะฮะเข้าทุกวัน ทุกวันจริงๆไม่ใช่ทุกวันเล่นๆ ก็ นี่นะฮะยืนยันได้ สุนทรนี่ถูกทุกวัน เอาวันที่นะวันที่6เมื่อวาน วันที่5เห็นไหมฮะ เนี่ยวันที่5วันที่4เห็นไหม วันที่3วันที่2 28วันที่1ไม่ได้โอนเพราะว่าหวยรัฐบาลออก27 26นี่นะฮะยืนยันได้ว่า นี่ถูกทุกวัน ก็โทรคุยกันบ่อยครับเพราะว่า เคยทอดกฐินเคยมาค้างที่บ้านสุนทร มีเวลาแค่8นาทีฮะลบอะไรแล้วก็เหลือ8นาทีอยู่นั่นแหละไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ก็เหลือ อีกนิดหน่อย เลขล่างนะฮะแล้วก็เลขวิ่ง ก็เปลี่ยนจาก1นะฮะ1ติดดับที่จริงให้1กับอะไร1กับ0หรือ1อะไรนะ1มันติดดับนะฮะก็เลยเป็น20 26 27 32แล้วก็92นะฮะ ไอ้29นะเป็นตัวกลับ92นะฮะนอกนั้นก็เหมือนเดิม วิ่งก็9กับ0นะฮะวิ่ง9กับ0ฮานอยวันนี้เดี๋ยวลงฮานอยวันนี้ให้ก่อน เผื่อไปหาข้าวกับข้าวกัน แคปได้ก็แคปนะเพราะว่า โทรศัพท์มือถือเวลา <laughs> ลบนู่นลบนี่ลบแล้วลบอีกมันก็เหลือเมื่อกี้เหลือ8มันก็เหลือ8กว่าเท่าเดิม ครับก็ เข้าใจกันนะว่ามันต้องเร็วหน่อยหนึ่งก็ เด่นวิ่งลู่2กับ5ก็2 0 2 8 2 4 2 1 5 1 5 3 5 6 5 2ปกติแล้ว VIP เด่นวิ่งลู่ไปกับ9ก็มี8 3 8 5 8 0 8 7 9 8 9 4 9 0และ93ถ้า0ไม่มา3หน่วยแรกก็จับไปเลยนะฮะ0นะฮะเลขชนวันนี้ก็3กับ8นะฮะเลขชนกันนะฮะ3กับ8ไอ้ กำลังวันแล้วก็ 99% เลขชนกัน3กับ8เอาไป0308นั่นแหละ ทีนี้ก็มา เลขบนนะเลขบน3ตัวบนและ2ตัวบน เลขบน นี่นะฮะเลข3ตัวบน2ตัวบน3ตัวบนก็มี เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นเดี๋ยวขยายให้หน่อยจะได้ แคปแล้วจะได้ดูง่ายๆวันที่16เดือน3นะฮะรัฐบาลก็มี530ที่เน้นนะฮะ345ไอ้534 730แล้วก็560แล้วก็730นี่สวยนะฮะแล้วก็530แล้วก็760นะฮะเลขบนก็มีอยู่แค่นี้แหละที่เน้นนอกนั้นก็ จัดไป ประตูเข่งครึ่งเข่ง ทีนี้มาก็ไอ้2ตัวบนนะ2ตัวบน มีทั้งหมดด้วยกัน4 3 12 13ชุดแต่เน้นแค่เท่าไหร่ล่ะก็มี30 60 14 34แล้วก็19 64ก็เน้นนะฮะแต่ว่าเน้นแค่ดาวเดียว นะฮะเน้นแค่ดาวเดียว บนผมจะเสริมให้คู่ดับนะฮะคู่ดับก็ บนดับ2ก็19ประตูเกี่ยวกับ2ถ้าจะท่านจะรูด2 19ประตูท่านก็ยกเว้น89ประตูก็ยกเว้นนะฮะคือเลข8มันติดดับ 2สูตรนะฮะดับชนกัน2สูตร2ก็2สูตรเพราะฉะนั้น ใครให้เลข8กับ2มาเนี่ยอยู่บนเนี่ย ไม่ถูกแน่นอนนะฮะ ถ้าจะแหกมาก็มันก็แหกมาแค่ตัวเดียวไม่8ก็2แต่ถ้าไม่แหกเลยท่านก็ <laughs> คนที่แทงก็เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวนะ นะฮะเนี่ย10 30 60 15 35 65 14 34 64 09 39 69เลขวิ่ง6กับ3นะฮะ6กับ3 6กับ3แต่ถ้าบอกจะให้เน้นที่6นะฮะเน้นที่6เน้นที่6เน้นตัวแรกอ่ะ เน้น6ตอนนี้ก็ได้6นาทีกว่าแล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็จะให้ดู ห้องพระซะหน่อยก็แล้วกัน นะห้องพระซะหน่อย ก็จุดธูปขอบารมีของ พ่อปู่อุปคุตนะฮะพ่อปู่อุปคุตก็คือนี่แหละ นะจุดธูปอยู่นั่นน่ะ อุปคุตเนื้อสำริดแก่นาค ก็มีโอ่งน้ำด้วยโอ่งน้ำ พ่ออุปคุตแล้วก็หิ้งพระข้างบน นี่นะหิ้งพระข้างบน มีทุกอย่างนะมีทุกอย่างอ่ะหลวงปู่ทวดเพียบเลย แล้วก็ เรียกไม่ค่อยจะถูก <laughs> มันเยอะ เยอะ หลวงพ่อเงินก็มีนะพศ15องค์ใหญ่หน้าตัก3 นิ้วมั้ง หลวงพ่อเงินให้ดูหน่อยหลวงพ่อเงิน นั่นนะเป็นสง่าอยู่นั่นนะหลวงพ่อเงินพศ15นะฮะแท้ ก็ คือผมก็เรื่องคดโกงเรื่อง อะไรนั้นไม่มีอยู่แล้วก็เลย เน้นอยู่อย่างเดียวก็คือเรานับถือพระพุทธศาสนานะก็เลยต้องใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวกัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งที่ผมหามาก็เพื่อ จะให้หวยมันแม่น แต่มันก็แม่นจริงๆนะฮะตอนนี้ก็ จะ700งวดแล้วฮะจะ700วันแล้วสำหรับฮานอยของผม ไม่เคยผิดแม้แต่งวดเดียวคนที่เชื่อผมถูกทุกวันนะฮะได้แล้วเลิก ได้แล้วเลิกนะฮะ ได้แล้วเลิกถ้าท่านสงสัยอะไรโทรมาถามผมว่าเอ๊ะจะเล่นอะไรดีอาจารย์สำหรับเฉพาะกิจสำหรับพิเศษสำหรับ กาชาดสำหรับปกติสำหรับ VIP ต้องปรึกษากันก่อนนะ ไม่ใช่มือปรึกษาเลยถ้าเล่นเจาะอย่างเดียวมันก็กินเจาะกินท่านอย่างเดียวเหมือนกันนะฮะ 0922534286 หรือว่า QR code ที่ผมลงให้ไปแล้วท่านไปค้นหาฮะเมื่อ 4-5 คลิปที่แล้วค้นหาเอาแล้วเข้าไลน์มา ผมไม่ได้โกหกนะผมพูดเรื่องจริง หลักฐานการโอนมันมีอยู่ถึงจะเป็นน้อย200 100กว่าบาทก็ยังดีคลิปนี้โปรด